สวัสดีและสวัสดี สาย 4 ไฮโลไฮเทค วันนี้จะมารีวิว ลูกรีโมทนะครับ ลูกรีโมทนะครับนี่ครับ ลูกรีโมทตาสวยๆนะครับนี่ครับ ลูกรีโมทลูกไต้หวันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตาสวยครับ สวยกริบเลยครับนี่ครับ ลูกรีโมทครับ ลูกรีโมทก็จะมีลูกใส ลูกขุ่นนะครับไหนจะลองดูลูกใสให้ดูนะครับนี่ครับ ลูกใสนี่กดได้ทั่วจานเลยนะครับ ปึ๊บกดหก กดเอี่ยวนะครับได้ทั่วจานเลยครับ ครับ ที่ไหนก็อยู่ที่ไหนก็กดได้ครับ มันก็จะมีลูกใสนะครับ ดูลูกขุ่นนะครับ ทีนี้ครับ นี่ลูกขุ่นก็จะมี5 หุน 5 หุน 5 หุนครึ่งนะครับ กดได้ทั่วจานเหมือนกันครับครับ นี่ครับ ครับ ลูกขุ่นครับ ก็จะมีลูก5 หุนครึ่ง5 หุนได้หมดครับ กดได้ทั่วจานเลยครับ เด้งดึงๆนะครับ แรงครับ รีโมทตัวนี้โคตรแรงเลยครับ นี่ครับ ลูกก็ตาสวยนะครับนี่ครับ ลูกใสครับนี่ครับ นี่ก็เป็นลูกงานนะครับ ตัวนี้เป็นมิตรงานครับ ลูกไต้หวันนะครับนำเข้าครับ นี่ครับ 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 สามารถกดเอี่ยวหกได้เอี่ยวได้ครับ ลูกเพิ่งนำเข้านะครับ จากไต้หวันนะครับ ลูกตาก็สวยนะครับนี่ครับ ตาสวยครับ ตาสวยนะครับ ตาธรรมชาติเลยครับ ลูกไต้หวันนะครับ มีทั้งลูกขุ่นลูกใส ลูกเนื้อสเก็นลูกอะไรมีหมดนะครับ มันก็จะมีลูกไฮโลนะครับ ก็จะมี3 ลูก ลูกวัดดวงก็จะมีวัดดวง3 เม็ดแล้วก็มีลูกงานเม็ดหนึ่งนะครับ ให้ครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกงานครับ ไม่มีเม็ดงานให้ครับ เม็ดหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกใสครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สาย 4 ไฮโลไฮเทคครับ เบอร์โทร 0949464888 ID Line ก็ 0949464888 นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ